สาธุบุญนะคะ เหงื่อท่านเปียกหมดเลยนะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะพี่น้อง สาธุบุญกับทุกคนทุกท่านนะคะ สาธุบุญกับทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ที่มาร่วมในครั้งนี้นะคะ มาเอาบุญเนาะ มาเอาบุญกับพระธุดงค์นะคะ วันนี้มาเอาบุญกับพระธุดงค์ที่ท่านเดินเป็นพันโลนะคะ ตลอดระยะเวลา3 เดือนร่วม3 เดือนแล้วนะคะ ที่ท่านจาริกธุดงค์ ก็อันนี้เป็นย้อนกลับแล้วนะคะ ย้อนกลับจะกลับไปจำสำนักสงฆ์นะคะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ โอ้ยคนเยอะนะคะ พี่น้อง ถ้าเห็นภาพไม่ชัดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าคนก็จะเหยียบหนูเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นกลางไฟแดง อันนี้ก็เป็นทีมงานนะคะ ที่มาในวันนี้นะคะ ก็ศรัทธาธรรมทุกคนทุกท่านนะคะ ก็สาธุในศรัทธาธรรมทุกคนทุกท่านนะคะ สาธุนะคะ ค่ะ สาธุบุญกับทุกคนทุกท่านนะคะ หนูน้อย เอานมให้น้องเลยนะลูก เอานมให้น้องเลย
เอาลูกเอาไปเป็นน้ำมนต์
สาธุบุญทุกคนทุกท่านนะคะ ใครที่ติดตามรับชมไลฟ์สดไม่ทันก็เข้ามาอยู่ในคลิปก็ได้นะคะ สาธุจ้าโอ้ศรัทธาธรรม อิ่มใจศรัทธาธรรมเยอะ <laughs> อิ่มใจศรัทธาธรรมเยอะนะคะ ค่ะ น้ำวางลงเลยจ้า พวงมาลัยนำกลับบ้านได้เลยนะคะ วางลงเลยค่ะพี่พวงมาลัยนำกลับบ้านนะคะ
รับระวังเลยครับเก็บขวดนึงเป็นน้ำมนต์ครับ อันนี้ถวายแล้วนะครับ
วางเลยค่ะ จะมีทีมกู้ภัยมารับนะคะพี่ วางลงเลยค่ะ เดี๋ยวจะมีทีมกู้ภัยมารับพวงมาลัยนำกลับไปบูชาพระที่บ้านได้นะคะ น้ำเจาะเอาได้นะคะพี่ ใช่ค่ะ เจาะเอาเลย ถ้าหลายคนก็ยกแพ็คไปเลย
ไม่มีลูกผมเลยนะเนี่ย ไม่มีตามันตุ๊ดน้ำก็ยากเลย
สาธุค่ะ สำนักงานสาธารณสุขนะคะกุชินารายณ์นะคะ เมืองใหญ่นะคะ เมืองใหญ่คนเยอะ สาธุค่ะ เอ้า ยายทำไมได้มาเข็นเอง เอาแม่เอาแน่ๆ ทำไมแม่ได้มาเข็นเอง น้ำมาลงค่ะน้ำมาลง โอ้ นี่คนท้องนะคะ คนท้องนะคะ สาธุค่ะโอ้แขนนะคะ สาธุนะคะ สาธุในธรรม กับทุกท่านนะคะ ก็ ขณะนี้ถึงสำนักงานที่ดินนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สำนักงานที่ดินจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สาขากุชินารายณ์เนาะ สาธุนะคะ สาธุนะคะ คำชะอีมุกดาหารเลย83 กิโลนะคะ <laughs> น้ำจ้อได้เด้อค่ะไปเป็นน้ำมนต์อยู่บ้านน้ำเด้อ โอ้ดีพอ นมเอานมเอาให้น้องเลยเด้อค่ะพวงมาลัยเอาไปบูชาพระอยู่บ้านเด้อ จ้า เอาคุณแม่เปลี่ยนงานนี้ อ๋อโอเคคุณแม่เปลี่ยนงานนะคะวันนี้ แม่เอาแน่ๆนะอย่าเอาเหยียบคนนะแม่ <laughs> เอาแน่ๆนะวันนี้นะแม่ โอ้ นั่นเด็กคนหน่อยเอาไข่คนหน่อยอยู่ข้างหลังเลยค่ะนม น้ำเดี๋ยวมีอันพี่คนมาเก็บเอาจ้าให้คนหน่อยเลย หลวงตาผ่านแล้วลุกได้เลยจ้าสาธุนะคะสาธุนะคะ น้ำแกะไปทำน้ำมงคลที่บ้านได้นะคะ สาธุค่ะ สาธุนะคะพวงมาลัยนำกลับไปที่บ้านนะคะน้ำยกแพ็กกลับบ้านได้แพ็กหนึ่งคนเยอะ <laughs> พวงมาลัย ค่ะ นมหนูเอากลับบ้านเลยนะลูกน้ำวางลงค่ะ เป็นน้ำมนต์ได้นะคะแกะได้นะคะน้ำพวงมาลัยนี่นำกลับบ้านได้น้ำแกะได้ค่ะพวงมาลัยนำกลับบ้านได้นะคะ พวงมาลัยนำกลับบ้านไปไหว้พระที่บ้านนะจ๊ะ ลุกเลยค่ะร้อนค่ะพี่พวงมาลัยนำกลับบ้านไปไหว้พระเลยนะคะ หนูน้อยยังไม่ได้นมเหรอลูกเดี๋ยวรถข้างหลังมานะ สาธุค่ะ สาธุนะคะ เป็นภาพบรรยากาศนะคะพี่น้องโอ้ อิ่มอกอิ่มใจดีใจนะคะพี่น้องค่ะ เราก็ดีใจด้วยเหมือนกันนะ เป็นผู้ถ่ายทอดแต่ก็อิ่มใจเหมือนกันนะคะ เอา ค่ะสาธุค่ะ
เดี๋ยวไป ข้างหน้านะครับแล้วก็เก็บตังค์เก็บผ้าไว้นะครับ
สาธุนะคะ
ถ้าไม่รับปัจจัยนะครับ
เดี๋ยวจะมีรถมารับนะคะ เอาถุงหนึ่งให้เด็กน้อยกลับบ้านเลยนะคะ
นั่งครับ นั่งนะครับนั่งให้หมดเลยนะครับนั่งก่อนนะครับ
สาธุนะคะ ตาท่านรับพวงมาลัย ภาพนี้ที่คนในประเทศชาวพุทธของเรา นะคะ ล้วน ดีใจนะคะ ท่านเจ้าอาวาสนะคะวัดนะคะ
น้ำแกะเอาขวดหนึ่งครับเอาไปเป็นน้ำมนต์ครับ
สาธุครับ สาธุครับ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะรับชมนะคะที่ YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทางทีมงานด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สาธุค่ะ